สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าเรื่องการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่1นะครับ มูลเหตุของการทำสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยก็คือช่วงสัปดาห์การปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ ในขณะที่พระสงฆ์นะครับ กำลังโศกเศร้านะเสียใจแล้วก็ บางท่านก็ร้องไห้นะ กับการจากไปของพระพุทธเจ้าเพราะว่าหมดที่พึ่งนะครับหมดประธานของ การปฏิบัติธรรมอันเนี้ยอยู่ๆนะครับ ก็มีหลวงตาท่านหนึ่งนะครับ ท่านชื่อว่าสุภัททะนะครับ ท่านก็พูดขึ้นมาท่ามกลางหมู่สงฆ์ที่กำลังเศร้าเสียใจนะว่า ดีแล้วพระพุทธเจ้าเสียชีวิตไปจะได้มี ความอิสระกับพวกเราไม่ต้องมีคนมาคอยจับผิดจ้ำจี้จ้ำไช ในเรื่องต่างๆ ในวิถีปฏิบัติของเราเราจะได้อยู่แบบสบายๆทำอะไรก็ได้ ประโยคอันเนี้ยที่หลวงตาสุภัททะเนี่ยกล่าวออกมาท่ามกลางหมู่สงฆ์นะ ไปเข้าสู่การรับฟังของพระมหากัสสปะนะครับ พระมหากัสสปะก็คือผู้ที่ต่อมาจะเป็นประธานในการทำสังคายนา พระไตรปิฎกหลังจากฌาปนกิจพระพุทธเจ้าแล้วนะก็คือแบ่งพระบรมอัฐิอะไรเสร็จแล้วถึงจะมีเหตุการณ์อันนี้นะในวันที่ ทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ โดยมีพระเจ้า Ajatasattu เป็นประธานเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือเป็นสปอนเซอร์ใช้เวลา 7 เดือนนะพระเจ้า Ajatasattu เนี่ยก็คือพระมหากษัตริย์ที่ทำปิตุฆาตบิดานะครับ พระเจ้าพิมพิสารซึ่งผมเคยทำพอดแคสต์นะครับเล่าไปแล้วนะในพุทธประวัตินะถ้าเราเล่าเรื่องคนหนึ่งคนนะจะเชื่อมโยงไปคนอื่นๆนะ ต่อกันไปหมดเลยนะเส้นทาง จาริกดำเนินของพระมหาบุรุษนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันไปหมดนะในศาสนาพุทธเนี่ยเราเชื่อว่าการได้พบปะกันนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลนะจะเป็นเพราะว่าเรามีกรรมร่วมกันนะครับ มันทำให้ต้องได้พบกันนะในเรื่องนี้ไม่มีความบังเอิญนะเป็นเหตุปัจจัยนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไปตามการส่งผลของกรรมก็คือวาระของเวลาใช่ไหม7 เดือนนะทำสังคายนาพระไตรปิฎกโดยมีพระอรหันต์นะครับ500 รูปนะแต่ว่าวันที่พระมหากัสสปะประกาศนะครับ จะทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ มี 499 รูปนะเพราะว่าวันนั้นนะครับ พระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะครับ คืนก่อนวันที่จะทำสังคายนาพระไตรปิฎกนะพระอานนท์ท่าน วิตกกังวลเหมือนกันนะว่า ทุกองค์อ่ะ499 รูปเนี่ยเป็นพระอรหันต์หมดแต่ว่าท่านยังไม่ได้เป็นนะครับ ช่วงที่ท่านกำลังจะล้มตัวลงบนเตียงนะครับ เตียงในความหมาย ถ้าใครเคยเห็นเตียงของอินเดียนะที่เป็นเตียงโบราณที่เขาใช้ต่อมาจากวันนี้มันจะไม่เหมือนเตียงที่เราเห็นทั่วๆไปในปัจจุบันในร้านเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเรือนนะ มันจะเป็นโครงสร้างเตียงนั่นแหละก็คือเป็นโครงสร้างแล้วก็ เตียงใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ยกขาขึ้นมาเหนือพื้นน่ะตามพุทธบัญญัติก็คือยกขึ้นมาให้บาทดินนะสมัยก่อนเป็นบาทดินหรือบาทโลหะใช่ไหม บาทเหล็กอ่ะสอดเข้าไปได้เตียงมันจะสูงประมาณนั้นแหละเตียงที่พระใช้นะในโลกพุทธกาลนะ แล้วตัวที่เป็นแผ่นที่รองร่างกายมนุษย์นะมันจะเป็นเหมือนกับ พืชที่สานน่ะเหมือนกับไม้ไผ่หรือหวายหรือ อะไรก็ได้นะที่มันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นนะเวลาเราล้มตัวลงนอนนะแล้วก็ปูอาสนะนะอันนี้คือสิ่งที่ผมเคยเห็นนะมันอาจจะมีเตียงอินเดียหลายๆชนิดมากกว่าที่ผมเคยเห็นนะแต่ผมเคยเห็นเป็นแบบนี้แหละแล้วก็เป็นของโบราณที่เคยเห็นในพิพิธภัณฑ์ด้วยก็อยู่ต่อกันมา ทีนี้ช่วงที่พระอานนท์กำลังจะล้มตัวลงนอนนะกำลังจะ เป็น180องศานะเป็นระนาบที่คนนอนนะท่านบรรลุอรหันต์เลยตอนนั้นแหละ พอเช้าวันนั้นนะ ท่านเหาะมาเลยนะครับแต่ว่าไม่มีการแสดงออกถึง ความฮือฮาความแปลกใจของพระอรหันต์499รูปนะ เหมือนกับว่าผู้รู้ธรรมในระดับเดียวกันนะเขา ก็รู้แล้วอ่ะคนที่รู้แล้วก็รู้แล้วเขาไม่ได้แบบโอ้โหบราโวอะไรประมาณนี้พระอานนท์เป็นพระอรหันต์แล้วอะไรไม่มีนะ การทำสังคายนาในครั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้เล่ายากนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่1นะ เป็นการทำแบบ มุขปาฐะนะครับมุขปาฐะก็คือเล่า ปากต่อปากนะ พระอรหันต์500รูปในวันนั้นใช่ไหมก็คืออาจารย์ที่จะมีหมู่ลูกศิษย์ติดตามเขาก็จะเอาไปเล่าให้กับลูกศิษย์ฟังอีกทีก็คือขยายความไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็คือมุขปาฐะนะ โดยมีพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นผู้ปุจฉานะครับถามพระอานนท์นะ ในด้านพระธรรมนะแล้วก็ถามพระอุบาลีในด้านพระวินัยนะครับ พระอานนท์เนี่ยท่านเป็นเอตทัคคะด้านความทรงจำเป็นเลิศนะที่พระพุทธเจ้าท่านชมพระอานนท์ว่าสิ่งที่ตถาคต พูดมาทั้งหมดเคยไปเจอกับใครวันไหนเวลาไหนสอนอะไรบ้างพระอานนท์ท่านทรงจำได้หมดเลยอะก็คือ เป็นเอตทัคคะด้านความจำอะก็คือถามถามตอบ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 เนี่ยใช้เวลา7เดือนครับแล้วก็สรุป มาเป็นการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกนะ มีบางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมันจะเพี้ยนไหมน่ะ ระยะเวลาจากการทำสังคายนาพระไตรปิฎกมาจนวันนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะ ว่าจะเพี้ยนหรือเปล่าเพราะว่าความรู้ผมไปไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่ผมมาเล่าในวันนี้ก็คือว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าต่อให้มันเพี้ยนบ้างนะมันก็ไม่ได้ทำให้เรา ฉลาดขึ้นหรือโง่ลงนะเพราะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะมันเยอะมากใช่ไหม แต่ว่าในศาสนาพุทธเนี่ยหัวใจจริงๆก็คือเรื่องของกรรม ของการกระทำใช่ไหมทำกรรมอย่างไรได้รับผลของกรรมอย่างนั้น อันนั้นเองนะคือหัวใจของศาสนาพุทธจริงๆนะก็คือให้เชื่อเรื่องกรรมการ ระมัดระวัง ถึงกรรมนะครับอันนั้นแหละไม่ใช่กรรมมือนะไม่ใช่สิ่งที่ผมทำอันนี้ผมแสดงออกถึงพลังความเชื่อเฉยๆนะ กรรมก็คือการกระทำอันนั้นแหละหัวใจนะ สำหรับผมที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าถึงแม้จะเปลี่ยนไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้สำคัญกับผมถึงจะไม่เปลี่ยนไปเลย มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับผมอยู่ดีเพราะผมเชื่อเรื่องกรรมอยู่แล้วไงสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยกรรมมือแล้วนะแต่ไม่ใช่กรรมอันนี้นะ การทำสังคายนาพระไตรปิฎกที่จดบันทึกครั้งแรกก็คือที่ศรีลังกาใช่ไหม ที่มีการจดบันทึกอะแต่ ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นในแกนหลักนะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะซึ่งในตอนหลังๆมานะพอมีการจดตัวอักษรขึ้นมาใช่ไหมก็จะมีการใส่อรรถกถาเข้าไปอรรถกถาก็คือ ความเห็นของคณาจารย์ที่ใส่เข้าไปนะครับที่ไม่ใช่พระวจนะของพระพุทธเจ้า ถ้าตั้งแต่สมัยแรกใช่ไหมก็จะเป็นพระวจนะของพระพุทธเจ้าจริงๆใช่ไหม แต่ว่าถึงแม้จะเป็นการใส่ความคิดเห็นความ เชื่อของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเข้าไปก็ไม่ได้หมายความว่า จะเชื่อไม่ได้นะเพราะว่าก็เป็นระดับพระอรหันต์หมดเนาะยังไงปัญญาของท่านก็เหนือกว่าเราอยู่แล้วอะเราเป็นผู้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าถามผมว่า จะให้ศึกษายังไงนะผมก็จะเชื่อแต่พระวจนะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าผมไม่เชื่อคำของคณาจารย์พระอรหันต์ที่ใส่เข้าไปในพระอรรถกถานะแต่ เพียงพระพุทธเจ้าสอนนะมันก็เยอะมากจนผมเรียนไม่หมดอยู่แล้วนะในชีวิตนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะศึกษาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเท่านั้น เพราะว่ายังไงผมก็เรียนไม่หมดถ้าผมไปศึกษาอะไรที่มันมากมายไปกว่านั้นนะอันนี้เริ่มเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วนะเพราะมันเป็นพอดแคสต์ไงเป็นการเล่าสนุกๆถ้าผมไปศึกษาอะไรที่มันกว้างใหญ่ไพศาลไปกว่านั้นนะ มันจะเป็นเหมือนการออกเรือในมหาสมุทรนะแล้วก็ไม่มีเป้าหมายว่าเราต้องการอะไรนะเป้าหมายจริงๆเรารู้แล้วไงว่าเป็นการเชื่อเรื่องกรรมนะพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมเพราะฉะนั้นก็มุ่งเน้นไปที่กรรมเลย ให้ระลึกถึงกรรมนะครับความเผ็ดร้อนเวลามันส่งผลนะ ของกรรมชั่วใช่ไหม เวลากรรมดีมาส่งผลเราก็จะมีความสุขนะ ความสุขที่เกิดจากการส่งผลของกรรมดีนะ จากทั้งอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้เหมือนกันนะ แต่ความ ชั่วนะครับที่เกิดจากการส่งผลของกรรมมันเผ็ดร้อนนะ มันทุกข์ระทมยังไงมันก็อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นนามธรรมมันเป็น สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะมันมีไอ้สิ่งที่มองเห็นก็มีนะมันก็เป็นเรื่องหยาบๆนะแต่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะ มันน่ากลัวนะการส่งผลของกรรมวันนี้ผมก็มาเล่าเรื่องการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่1นะโดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธานนะที่ถ้ำสัตตบรรณคูหา มีพระเจ้าอชาตศัตรูเป็น ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ในวันนั้นนะ จริงๆแล้วการทำสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ย ต้องมีกษัตริย์เท่านั้นนะ ในการเป็นประธานนะเพราะว่า ใช้เวลามากนะครับใช้ทรัพย์มาก ใช้บารมีมากนะครับในการจัดงานอันนี้ขึ้นมานะไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ที่กว่างานทำสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วนะในโลกของ ศาสนาพุทธนะครับ จริงๆนะถ้าเพื่อนๆไป ศึกษาเรื่องต่างๆนะทั้งใน YouTube หรือโลกโซเชียลต่างๆนะตอนนี้ YouTube เนี่ยเป็น มหาวิทยาลัยนะเพราะว่ามีความรู้ทุกอย่างนะอาจจะไม่ทุกอย่างนะก็เกือบทุกอย่างนะบรรจุอยู่ใน YouTube ใช่ไหมอยากเรียนรู้ การทอดกล้วยแขกไปเรียนใน YouTube ก็ได้อยากเรียนการทำต้มยำกุ้งการทำโยคะ การเรียนศาสนาต่างๆการเรียนอภิปรัชญา ก็ไปเรียนใน YouTube ก็ได้นะ ใช่ไหมก็คือ เราไปรับรู้หลักคิดเข้ามาเราไปปฏิบัติตามสิเหมือนเขาคลุกกล้วยอย่างนี้เอาไปทอดแล้วอร่อยเราลองทำซิมาอร่อยจริงไหม เนี่ยเหมือนกันเลยถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะอย่างท่านสอนว่า ทำกรรมอย่างไรได้รับผลของกรรมอย่างนั้นลองทำซิ มันได้รับผลอย่างนั้นจริงไหมแต่ว่าเรื่องกรรมเนี่ยมันต้องมีวงเล็บนิดหนึ่งนะมันเชื่อยากเลยนะเพราะว่า กรรมบางอย่างเนี่ยเราทำใช่ไหม <laughs> แต่มันไม่ได้ส่งผลในภพชาตินี้บางคนรอไม่ทันใช่ไหมรอไม่ไหวก็บอกว่าไม่เห็นจะ ส่งผลอะไรเลยทำบุญมาทั้งชีวิตไม่เห็นส่งผลเลยบางคนคนนั้นน่ะทำชั่วมากมายทำไมไม่ส่งผล เพราะว่ากรรมเนี่ยมันส่งผลตามวาระของมันนะบางทีมันไม่ได้ส่งผลในภพนี้มันไปส่งผลในภพหน้านะ มันมีช่วงเวลาของมันมันมีไทม์ไลน์ของมันนะ timing อ่ะ แล้วมันส่งผลแล้วเราสมมตินะ ชาตินี้นะภพนี้ เราได้รับแต่ ผล ความเผ็ดร้อนของกรรมชั่วใช่ไหมเราก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมไม่เคยทำชั่วเลย ทำไมชีวิตมีแต่ความทุกข์ยากมีแต่ปัญหาต่างๆนานา อันนั้นก็เพราะว่ากรรมตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยมันมาส่งผลในไทม์ไลน์นี้ไงส่งผลในเวลานี้แล้วก็บางคนนะ มาทำแต่กรรมชั่วใช่ไหมวันนี้แล้วทำไมพบเจอแต่สิ่งที่ดีใช่ไหม ก็เพราะว่าไอ้กรรมดีนั้นมันมาส่งผลตอนนี้ไงใช่ไหมเขาก็เสวยกรรมอันเดียวนั้นอยู่ไงแต่ว่าในศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนมันมีอันหนึ่งนะเรื่องจิตสุดท้ายมันสำคัญใช่ไหม มีบางคนบอกว่า เอ้ยจิตสุดท้ายถ้างั้นเราก็จิตสุดท้ายเราก็ คิดแต่เรื่องดีดิเราก็ไปภพที่ดีเราทำชั่วทั้งชีวิตเรา มา ทำจิตสุดท้ายให้ดีก็พอแล้วใช่ไหมแต่ว่าลองคิดในทางเหตุผลจริงๆนะว่า สมมติภพชาตินี้นะคุณทำชั่วมาทั้งชีวิตเลยนะแล้ว คุณคิดว่าจิตสุดท้ายของคุณนะจะสามารถคิดเรื่องดีได้ไหมมันยากมากเลยนะ เพราะว่าที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปนะบอกว่าในวิทยาศาสตร์นะผมไปอ่านมาใน ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในอินเทอร์เน็ตนะของอเมริกานะครับบอกว่า สมองเนี่ยมันทำหน้าที่ คิดใช่ไหม คิดวิเคราะห์ ต่างๆนะแต่ว่าเรื่องของสำนึกอ่ะความทรงจำอ่ะมันอยู่เหนือของสมองไปแล้วนะ มันไม่ได้อยู่ในก้อนอะไรที่อยู่ในศีรษะแล้วนะ มันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะ ซึ่งอยู่ในอากาศนะถ้าเป็น iPhone ใช่ไหมเป็น Apple เนี่ยมันก็เป็นแบบ iCloud มันอยู่ในอากาศนะเราไปหยิบมานึกคิดอ่ะบางทีเรานึกคิดไม่ได้เราจำไม่ได้เราก็ไปเอาไว้ในก้อนเมฆก่อนใช่ไหม cloud คือก้อนเมฆอ่ะ มันอยู่หมดเลยนะไอ้สิ่งนั้นอ่ะของแต่ละการทำกรรมของหมู่สัตว์อ่ะผมอ่ะชอบถกเถียงนะแต่ก่อนนะ คนที่เขาศึกษาศาสนาพุทธนะสมัยผมเป็นวัยรุ่นนะเขาบอกว่าเอ้ยเขาไม่สนใจหรอกเขาสนใจแค่จิตสุดท้าย เขาจะทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้เขาก็ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วแหละไม่ได้หมายความว่าทำอะไรก็ได้นะ แต่ ผมอายุขนาดนี้แล้วนะผมวิเคราะห์แล้วว่า ทำชั่วมาทั้งชีวิตนะจะมาคิดเรื่องดีตอนสุดท้ายก็ยากเหมือนกันนะมันก็คงจะมีคนทำได้แหละแต่มันคงเป็นไปได้ยากนะมันจะคือทำชั่วมาทั้งชีวิตแล้วจิตสุดท้ายมันจะคิดดีได้ไง อย่างในคิดในอีกมุมหนึ่งแล้วคนทำดีมาทั้งชีวิต แล้วจิตสุดท้ายมาคิดเรื่องความเศร้าหมองมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนเนี่ยไอ้นี่สำคัญนะ เราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนนะ ช่วงชีวิตของผมนะมันมีอุบัติเหตุนะ ที่ผมไม่ได้ก่อขึ้นเองนะเป็นคนอื่นก่อนะครับแล้วมาชนผมเนี่ย ตั้งหลายครั้งนะ ตั้งหลายครั้งนะ ไอตอนโดนชนนะผมก็ไม่ได้รู้สึกตัวนะแต่รุ่นน้องอะเขาจะเห็นว่าเอ้ยว่า เห็นพี่ลอยขึ้นไปบนอากาศเลยนะแล้วก็ตกลงมาอะไรเงี้ยผมไม่ได้สติตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแก้แค้นเหมือนกันนะไอคนที่มันขับรถสวนเลนสวนอะไรนะ แต่พอผมมาศึกษาศาสนาพุทธในวันนี้ผมก็ค่อนข้างเชื่อแล้วมันเป็นเรื่องกรรมเลยเพราะว่า อุบัติเหตุทุกครั้งนะผมไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นมานะมันจะเป็น คนนี่แหละมาชนเลย จะเป็นความตั้งใจหรือเป็นสุดวิสัย แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรนะเพราะอันนั้นเป็นคำพูดของพวกคนไทยนะ ผมเชื่อว่ามันเป็นการส่งผลของกรรมนะตามหลักศาสนาพุทธนะ เพราะว่าคนที่ทำอันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ มาแก้แค้นอะไรผมนะแต่ว่า มันเป็นตามเหตุปัจจัยนะ อันนี้มันอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะแต่มันก็คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละถ้าคิดแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ ก็อาจจะมีความอาฆาตพยาบาทอะไรอย่างเงี้ยนะพอเห็นแล้วเฮ้ยมันไส้เลยขับรถชนแม่งเลยอะไรประมาณเนี้ย วันนี้เรามาเล่าเรื่องการทำสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วก็เล่าไปเรื่อยนะมันเป็นแบบแนวพอดแคสต์อะพูดไปเรื่อยๆสนุกสนุกอะเหมือน พูดเดี่ยวไมโครโฟนอะเหมือนเทศอะ จริงๆพระเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดี่ยวไมโครโฟนเหมือนกันนะเพราะว่าพระก็มีไมโครโฟนอยู่อันเดียวนะก็พูดไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าพูดนานเกินไปนะโยมมันตำหมากแล้วนะ <laughs> เนี่ยพูดไปเรื่อยๆเนี่ยแมวมาขออาหารแล้วนะเนี่ย เอากระโดดขึ้นมา พูดไปเรื่อยๆนะสมัยผมเป็นเด็กนะเขาจะมี เวลา ไปฟังเทศใช่ไหมพวกคนแก่เขาจะมีตะกร้านะครับชุดตำหมากชุดอะไรนะ ตำไปก็คุยกันละเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องญาติพี่น้องเรื่องอะไรแล้ว พระเทศไปก็ไม่อยากฟังแล้วเพราะว่าช่วงเวลาแห่งการฟังมันมีจำกัดนะที่สมาธิมันจะอยู่ได้ครับ แล้วคนน่ะจะอยากฟังเรื่องที่ตัวเองสนใจจริงๆนะอย่างเรื่องที่ผมมาพูดในวันนี้ไม่มีใครสนใจหรอก ว่าทำไม พระมหากัสสปะถึงเรียกพระอรหันต์500รูป499รูปในตอนแรกพระอานนท์เป็นคนที่500มาประชุมทำสังคายนาใช่ไหมใครจะไปอยากเข้าใจใช่ไหมทุกวันนี้เขาก็สนใจเรื่อง ตลาดนะอย่างผมขอยกตัวอย่างเรื่องของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะแล้วก็มารังแกเขานะผมในความคิดผมคือเขาเป็นผู้ถูกรังแกนะ แล้วก็มา อ้างว่าเอ้ยฆราวาสจบนักธรรมตรี จริงๆนักธรรมตรีนะผมได้มาตั้งแต่ผมเรียนป.3 นะเอ้ยป.2 หรือป.3 จะไม่ได้แล้วตอนนั้นผมเรียน พุทธศาสนาวันอาทิตย์นะที่วัดนะที่ผมจะไปเรียนนะ ไม่ได้ว่าผมสนใจศาสนาพุทธนะผมไปเรียน เพราะว่า ในดินแดนที่มันไม่มีความพัฒนาอะไรเลยนะวันนั้นวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ด้วยความเป็นเด็กของผมอะ เอ้ยเอ้ยหนูหนูหนู อย่ากัดดิ ผมไม่มีอะไรจะทำนะ ผมก็เลยไปเรียนศาสนาพุทธวันอาทิตย์อ่ะเรียนฟรีอ่ะแล้วสอบนักธรรมตรีก็ได้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกอะไรนะคุณสอบไปเรื่อยๆคุณก็ได้นะมันไม่ใช่สิ่ง ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะคนเรียนรู้อะไรมันก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่ามันดูถูกเหยียดหยามกันนะว่านักธรรมตรีสอนทำได้ไงจริงๆในสมัยพุทธกาลน่ะไม่มีนะพุทธเจ้ามาถาม สารีบุตรเธอได้นักธรรมอะไรแล้ว โมคคัลลานะเธอได้เปรียญไหนแล้วไม่มีนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกว่า ธรรมวินัยนะ เขาไม่ได้เรียกศาสนาพุทธนะเขาไม่ได้เรียกศาสนาเชนเรียกอะไรเขาเรียกความเชื่อไงเขาเรียกบ้านปัญญาไงบ้าน เว้ยเอ้ย ขนาดแมวยังหมั่นไส้เลยพูดมากๆนะพูดเรื่องตลาดมากๆแมวหมั่นไส้ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแมวอย่าเพิ่งหมั่นไส้ดิ <laughs> แมวหมั่นไส้ครับแมวจะมากัดไมโครโฟนครับไปเลย ทั้งๆที่ผมก็ให้อาหารมันนะ มันก็กินอิ่มนะมันเป็นนิสัยแมวไม่ดีครับเอ้า คือสำหรับผมนะใครมันก็สอนทำได้นะใครแล้วใครก็ฟังทำได้นะคือจะสอนอะไรแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่า ประเทศไทยเป็นศาสนาพุทธนะผมไม่เคยเชื่อเลยนะตั้งแต่เป็นเด็กนะ ผมเชื่อว่ามีทุกศาสนานะในประเทศไทยนะแต่ที่มันเป็นประเด็นในวันนี้เพราะมันหลงตัวเองคนไทยมันหลงตัวเองคนส่วนใหญ่ที่มันทำให้เกิดเรื่องคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของศาสนาพุทธคิดว่าตัวเองคือความถูกต้องมี กรมคณะกรรมการมี ทั้งหัวโล้นหัวดำมาตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นเจ้าของคำสอน ผมคิดว่าอันนี้มันใจแคบไปหน่อยนะเพราะว่าศาสนาพุทธมันเป็นแฟกต์มันเป็นความจริงมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าให้ลองทำดูนะแล้วพิสูจน์ดูว่ามันเป็นจริงไหมเรื่องกรรม สำหรับผมนะผมเชื่อแล้วอายุขนาดนี้แล้วไม่เชื่อไม่ได้แล้วจริงๆผมเชื่อตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ผมไปเรียนแต่ว่า วุฒิภาวะในวัยเด็กมันเชื่อยากเพราะว่าช่วงอายุบนโลกมันน้อยอะตอนเป็นเด็กใช่ไหมมันยังไม่เห็นการส่งผลของกรรมแต่พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเราเห็นผลของกรรมอันเผ็ดร้อนที่เราได้รับในวันนี้เราก็คิดย้อนไปใช่เราสร้างกรรมชั่วมาเว้ย มันถึงมาส่งผลในวันนี้ใช่เว้ยเราสร้างกรรมดีมามันถึงส่งผล อันดีอันนี้ <laughs> คือความ หลงผิดอะนะ ของสังคมตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของศาสนาพุทธแล้วก็มาด่าอาจารย์เบียร์อะไรกันจริงๆผมดูแล้วผมเฉยๆจริงๆในช่วงปีที่แล้วนะครั้งแรกเลยมันจะเป็นอาจารย์ไนท์ อาจารย์นายคนเชื่อมจิตใช่ไหมตอนนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม พออาจารย์นายสอนใช่ไหมเขาก็บอกว่าเด็ก8ขวบสอนธรรมไม่ได้อะไรอย่างนี้ จริงๆ ใครก็สอนอะไรกันได้นะใครๆก็สอนได้นะอย่างในปรัชญาของขงจื้อนะท่านอาจารย์ขงจื้อสอนว่ามีคนเดินมา4คนจะต้องมี1คนที่เป็นครูของข้าพเจ้าได้ แล้วผมก็ถืออันนี้มาตลอดเลยนะปรัชญานี้เวลาผมไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆตามป่าเขาลำเนาไพรนะ ผมจะถามว่าอันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้มีข้อมูลอะไร ผมเห็นคนถอนมันอยู่ผมยังไปถามเลยเพราะผมถือว่า เขาอาจจะเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าก็ได้แล้วเขาก็เป็นอาจารย์ได้จริงๆเขาชี้ทางอ่ะผู้ชี้ทางก็เป็น คนให้ความรู้แล้วใช่ไหมให้ความสว่างไงกับเรื่องที่เราสงสัยอันนั้นน่ะ <laughs> เห็นไหมกำลังพูดไปเนี่ยมีเสียง การตัดไม้เสียงอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นธรรมชาตินะขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะมันเป็นโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวพูดให้คนตื่นธรรมแล้วเมื่อวานเนี่ยผม ดู TikTok นะเพราะว่าผมก็เอาคอนเทนต์บ้างนะหลายๆคอนเทนต์นะลง TikTok เหมือนกัน จะมีคนตื่นธรรมเขาบอกว่าทำหมันแมวทำหมันหมาเนี่ยบาป <laughs> ซึ่งกิจกรรมทำหมันเนี่ยผมเพิ่งทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะ แต่ผมไม่คิดว่าเป็นบาปนะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอาจารย์เบียร์เขาสอนผิดสอนถูกนะก็ใครๆก็ไม่มีสิทธิ์มาทำคอนเทนต์สอนมีลูกศิษย์กันเท่านั้นแหละแต่ผมเชื่อว่าคือการทำดีนะคือการทำบุญนะเป็นกุศลนะเป็นกรรมดีแล้วกรรมดีจะต้องส่งผลแน่นอนนะสำหรับผู้ที่บริจาคเงินเข้ามานะให้ทำกิจกรรมช่วยสังคมอันนี้นะเพราะว่าแมวตัวเมียนะจะได้ไม่ต้องท้องคลอดอ่ะมันน่าเวทนานะเหมือนหมาข้างถนนอ่ะ แล้วสังคมไทยนะอย่างหมาเอาไปทิ้ง ข้างถนนทิ้งปั๊มน้ำมันทิ้งอะไรแล้วมันก็มานั่ง เฝ้าตามรถเข็นไก่ย่างอะไรรอผู้ใจบุญจะหยิบยื่นให้มันนะผมเห็นภาพนี้นะมาตั้งแต่เด็กนะแล้วก็สังคมไทยเป็นสังคมที่ดุร้ายนะในลึกๆแล้วนะโหดร้ายนะแล้วก็คนชั่วเยอะ อย่างคุณสังเกตดูดีๆนะคอนเทนต์ที่คนไทยทำนะเขายังมีคำพูดอันหนึ่งนะวันนี้ยังเหมือนเดิม เวลาเขา โกรธสัตว์เลี้ยงของเขานะโกรธหมาโกรธแมวเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้หลวงตาเลี้ยงเลย เดี๋ยวไปทิ้งวัดแล้วคนไทยก็เฮโลไปดูคลิปนั้นเป็นล้านวิวไลค์เป็นแสนวิวอันนี้คือกิจกรรมของคนชั่วจริงๆนะ ลึกๆแล้วคนพวกนี้น่ากลัวนะเป็นพวกอสุรกายนะในความคิดผมนะ คือลึกๆแล้วก็อยากทำร้ายสัตว์อยากทิ้งสัตว์นั่นแหละใช่ไหมถ้าสัตว์ไม่น่ารักก็เอาไปทิ้งถ้าสัตว์น่ารักก็เลี้ยงด้วยความเอ็นดูเมตตาเนี่ยนะ ผมก็มันจะมองสังคมตามความเป็นจริงเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าใครมันจะมาคิดยังไงนะเพราะ ผมไม่ได้นับถือตัวบุคคลอยู่แล้วนะที่ประเทศไทยนะผมไม่ถือว่าใครอยู่สูงกว่าผมอยู่แล้วนะแล้วผมก็ไม่เคยเห็นใครอยู่ต่ำกว่าผมนะผมมองมนุษย์เท่ากันหมดนะมนุษย์มาเสวยผลของกรรมนะ ใช่ไหมถ้าคิดตามหลักศาสนาพุทธอะเรานับถือคนโดยธรรมนะพุทธเจ้าสอนแล้วอะถือโดยการกระทำของเขาถือโดยคุณธรรมของเขาไง เราจะนับถือเขาก็ต่อเมื่อเขามีคุณธรรมสูงนะไม่ได้หมายความว่านับถือเพราะชาติกำเนิดนับถือเพราะชนชั้นอะไรเนี่ยผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวเลยนะเพราะผมถือว่าเป็นกิจกรรมของพวกคนหยาบอ่ะ เฮ้ยวันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับขอบคุณที่รับฟังนะ Very thank you.